อะไรหยีหยีตีนวะ ไม่นะ อะไรวะ พระเจ้า
บ้านจ้องสยองขวัญ บ้านหลังใหญ่โตอายุเก่าแก่ตั้งตระหง่านโดดเด่นและดูน่ากลัวยิ่งนัก มีคำกล่าวจากหลากหลายคนที่เคยคิดอยากไปลองสัมผัสได้กล่าวไว้ว่าหากยืนมองอยู่ที่หน้าบ้านจะรู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกจ้องมองกลับมาจากอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านใน จึงทำให้พาผวาชวนขนหัวลุกแต่ก็ไม่มีใครอยากเสี่ยงเข้าไปพิสูจน์ด้วยเหตุผลในหลายๆปัจจัยจึงทำให้ผู้ที่คิดลองไปท้าทายไม่ขอเสี่ยงดีกว่าเพราะสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นว่าน่ากลัวแล้วแต่ความจริงจากสิ่งที่มองเห็น อาจจะน่ากลัวยิ่งกว่า
งานย่องก้องไหนนะครับรูสุดๆแต่ก็ช่างเขานะเราไปกันเลยดีกว่าครับทุกท่านแต่ก่อนอื่นเลยเบื้องหน้าผมอาจจะขอเซ็นเซอร์บางกิมมิคอะไรไว้เพราะ ผมไม่อยากให้มันมีปัญหาตามมาทีหลังนะครับทุกคนนะโอเคนะทุกท่านเราเข้าใจตรงกันนะครับนะแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีผมเองก็ยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับแต่ที่รู้ๆหลายๆคนโคตรอยากรู้เลยเพราะฉะนั้น let's go กันเลยดีเวนะครับผมไป เป็นสถานที่ที่หลายๆคนอยากจะรู้นะครับว่าข้างในแท้จริงแล้วพันพือกันแน่นะครับผมโอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับบริเวณหลังบ้าน ซูลูกุย ซูลูกุย ประตูไม่ได้ล็อกนะทุกคน ตัวอะไรอยู่ในบ้านวะ นะครับนี่ เดี๋ยว ขออนุญาต ขออนุญาตเข้าไปก่อนนะครับ โอ้ย เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างครับ มีคนอยู่เปล่าวะ อืม ใจเย็นนะครับวันนี้ผมมาดี แล้วมึงจะมาบินอะไรตอนนี้ ซี อาร์ God Dragon นะครับ ความกลัวคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นเองครับทุกคน ในนี้ไม่เคยมีใครได้เข้ามาเลยนะครับ แม้กระทั่งนะครับ กลุ่มนักลองของนะครับที่อยู่ณจุดจุดนี้นะครับผมก็ต่างล่ำลือแล้วก็ไม่อยากที่จะเข้ามากันนะครับผม เพราะอะไรหลายๆอย่างไม่รู้แต่ตอนหัวค่ำผมพอรู้ไปบางส่วนแล้วนะครับมีคนหรือเปล่าครับ มีคนแอบปะครับพี่ เชื่อเสียงอะไรวะ ขออนุญาตเข้าไปนะครับ อยากใหญ่เป็นผลึก พี่ชายพี่ชายโอ้ยทุกคนครับ อลังการงานสร้างครับผม ใครที่ไม่ได้ดูบอกตรงๆโคตรพลาดเลยครับ คือตรงนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า แท้จริงแล้วนะครับผมเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับณจุดนี้นะครับแล้วก็พื้นดินผืนนี้นะครับเป็นคนใหญ่คนโตท่านหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะขออาสานะครับผมแล้วก็ทำหน้าที่สำรวจตรวจตานะครับว่าแท้จริงแล้วนะครับผมมีผู้ใดหาเศษหาเลยกับสถานที่แห่งนี้หรือไม่หรือมีอะไรก็ตามที่ไม่ชอบมาพากลบ้างหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมจะทำหน้าที่เป็นตาหลังให้กับเจ้าของที่ดินให้ดีที่สุดครับทุกท่านเราจะไปพร้อมกันทุกๆคน ขอกำลังใจรัวๆเลยสลาเฮโยเล็กแล้ว งานเข้าแล้วครับทุกๆคน เจอกับบิงโก บิงโกโก้จริงๆ หวังว่าจะไม่เจอเจ้าของนะ ประตูสมัยโรมาเนียนครับทุกท่าน โคตรได้เลยครับ เหมือนมีห้องห้องหนึ่งครับผม แต่ปริศนาอักษรไขว้นะครับ นั่นก็คือ ประตูบานนี้โดนถูกปิดตายครับทุกคน อะไรอยู่ข้างใน เรามาเอาชนะความกลัวกันไปดีกว่า เจ้าของบิงโกเขาอยู่ไหนอ่ะอ่ะอ่ะ เหมือนกับ ที่นอน ที่นอนคลองแคลงครับทุกท่านไม่รู้ว่าห่อหรือม้วนอะไรไว้หรือเปล่าแล้วก็รองเท้านันยาง นะครับ เบอร์สามสิบแปดครับผมโอ้ เอาแล้วมึงเนอะ โอ้ย โคตรน่ากลัวเลยครับทุกคน โอ้ยอะไรวะเนี่ยอึ๊บ เหมือน เหมือนจะมีประตูซ้อนประตูนะครับผม ทั้งทั้งที่ข้างในก็มีประตูไม้นะครับแต่ โดนสังกะสีตอกปิดอีกทีนึงนะครับ และอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆแต่คิวแดกอึ๊บ แป๊บนึง พวงมาลัยโคตรเก่าเลยครับทุกคน โอ้ย น่าจะมีความหมายนะครับผม ที่อยู่เหนือความหมายของอะไรบางอย่างนะครับ เอาละมึงเอ้ย แล้วก็ ร่องรอยของประตูนะครับ ยับเยินไปหมดเลยครับทุกท่าน เหตุไฉนเลยจึงเป็นเยี่ยงนี้หนอ สุลกุยฮันตู พี่ มีคนปะครับพี่ มีคนแกล้งผมปะครับ ไม่แกล้งไม่เล่นนะครับพี่ อินฟราเรดก่อนครับทุกท่าน เฮียอะไรแก๊กแล้ววะแป๊บนึงนะครับทุกคน ถ้ามีคนอยู่ผมมีค่ายังชีพมาให้นะครับ สวัสดีครับ มีคนหรือเปล่าครับ ข้างล่างน่าจะไม่มีนะครับแต่ว่า ข้างบนมีหรือเปล่าครับ มีหนูหรือมีงูหรือเปล่า ข้างหลังกูเลยข้างหลังกูเลย พี่ ข้างหลังกูสาม สอง หนึ่ง ลุงช่วยไม่แกล้งผมนะ ประจวนด้วยนะประจวน ไม่แกล้งผมนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อันนี้นะครับบอกก่อนนะครับว่าขึ้นอยู่กับจินตนาการนะครับผม เข้าใจตรงกันนะทุกคน ข้างบนมีคนหรือเปล่าครับ สำหรับคนที่บอกว่าทำไมไม่เปิดไฟสว่างวิ เสียงอะไรวะ สว่างกูมาตอนกลางวันไม่ดีกว่าเหรอ นะ เสียอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรดังจากข้างบน
ความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง ความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง เพราะฉะนั้นต้องคืนเคลงไปกับมัน คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่าเอ่ย บันไดเรเนซองส์ครับทุกท่าน ไม่เคยมีคนเดินเลยครับ ว่าเป็นสิบปีเลยมั้งเนี่ย ใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์นี้โคตรพลาดเลยนะครับผม ผมเองนะครับนะ ลุยบ้านร้างลุยเดี่ยวมาเป็นพันที่ในหลายๆประเทศแต่บอกตรงๆเลยว่ายากมากที่จะเจอบ้านที่มีบันไดแบบว่าอยากใหญ่ขึ้นอลังการแล้วแบบเหมือนแม่งไม่เคยมีคนเดินเลยอะทุกๆคนพอนึกภาพออกไหมครับนะถ้าเป็นบ้านหลังอื่นนะครับนะก็อาจจะมีคนเข้าไปลองของกันบ่อยนะเข้าไปบ่อยเข้าไปบ่อยไม่รู้กี่คนต่อกี่คนนะครับแต่บ้านหลังนี้เท่าที่เห็นคุณคือผู้ตัดสินแล้วกัน นะครับผม ก็ดีใจนะที่เราได้มาทำลายหยักใย เฮ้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  เฮ้ ทุกกัน ทุกกันเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงจิ้งจก เสียงจิ้งจกจริงๆครับทุกคน แต่คำถามมีอยู่ว่ามันคือจิ้งจกเอธิโอเปียหรือจิ้งจก阿拉สก้าใครที่คิดว่ามันคือจิ้งจกเอธิโอเปียกดหนึ่งหรือจิ้งจก阿拉สก้ากดสอง จะ阿拉สก้าหรือเอธิโอเปียก็ช่างแม่ง ตอนนี้กูอยากให้ค่ายังชีพพี่สาว เสียงอะไรอะทุกๆคน ใครเขย่าประตู มีคนไหมครับพี่ ใครเขย่าประตูครับพี่
เสียงดังก็ไม่ได้ เดี๋ยวคนเห็น ไอ้เล็กแล ไอ้เล็กแล แป๊บนึงนะทุกๆคน ประตูอยู่ไหนวะ หมอนหมอนที่ถูกทิ้ง กับหลอดไฟที่แตกกระจายโคตรเหมือนบ้านไอ้สองเลยยังกู เกลียดมากเลย feel แบบนี้นะครับ ขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุน ใครที่อยากได้คาถากันผีของผมบ้างใครอยากได้คาถากันผีของผมกดสองนะครับและคาถาของผมการันตีโดย จี ดี Entertainment ว่าใช้ได้จริงกระดิ่งไคจูนะครับใครอยากได้กดสองมาเลยใครที่ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้คุณจะไม่มีวันรู้เลย นะ ไอ้ผีบอกตรงๆเลยนะสำหรับผมเนี่ยไม่มีความรู้สึกหวาดหวั่นแม้แต่เสี้ยวขนอุยก็ไม่มีแต่ที่ผมเสียวคือคนผ่านไปผ่านมาแล้วแม่งเห็นนะครับหรือ รู้ว่าผมอยู่ข้างในบ้านแล้วมึงเอ้ยแจ็คพอตนะ เปิดไม่ได้วะ เปิดไม่ได้ครับ อ๋อติดหมอน เอาเท่าที่ได้ละกัน มีคนอยู่หรือเปล่าครับ เฮ้ย เสียงแม่งได้ว่ะ เฮ้ยชอบชอบชอบเฟี้ยวเสียงได้เว้ย เสียงโคตรได้เลยครับทุกๆคน ความกลัวคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นเอง ถือว่าผมอาสานะครับ มาสอดส่องนะครับผมว่า มันมีอะไรผิด เสียง มันมีอะไรผิดปกติบ้าง มั่ง หรือไม่ อืด อืดโอ้โหเหี้ยนะแป๊บนึง เก่งจนเยี่ยวเหนียว โคตรชอบเลยว่ะ ไม่ไหวแล้ว รอก็รอกู พอแล้ว กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อโอ้ยถ้าเมื่อกี้ได้เสียงเบสสักหน่อยนะมึงเอ้ย มีลูกหมูกับเขาอยู่หนึ่งตัวมีลูกหมูกับเขาอยู่ตัวหนึ่งอ่ะอีกทีหนึ่งละกันอีกดอกหนึ่งจัดให้นะครับแต่อันนี้ขอเป็น alternative นะครับผมเมื่อกี้อาจจะเป็นจังหวะแบบ slow ซดพร้อมนะทุกๆคน โอเค พอแล้ว เหมือนมีกลิ่นเหม็นอะไรบางอย่างครับทุกท่าน เหมือนกูเหยียบกับอะไรเข้าวะเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน หยีหยี อะไรหยีหยีตีนวะ ไม่นะอะไรวะ พระเจ้า นึกว่าอะไรหยีหยีตีนครับทุกท่านที่แท้ก็คือซากฟอสซิลครับผม ของตัว ตัวสล็อตทิเบตครับทุกท่านโอ้สัพเพสัตตานะครับขอให้เจ้าจากไปอย่างสงบสุขนะครับผมเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่หาดูได้ยากมากนะครับผมกับตัวสล็อตทิเบตครับ เฮ้ย เหมือนเจอกับ devil ครับทุกคน หูย มาไกลจากอเมริกา ภารกิจนี้บอกเลยนะครับผมน้องๆนะครับลูกๆหลานๆและก็เยาวชนของชาติดูไว้นะครับว่าความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองนะครับกางเกง หรือว่ามีสล็อตอีกตัวหนึ่งยังไม่ตายครับ เฮ้ย คนน่ะไม่มีแน่นอนนะครับแต่แอนิมอลไม่แน่นะครับผม วันนี้ผมไม่พูดถึงผี ไม่โฟกัสผีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนะเพราะอาเฮียเจ้าของนะครับท่านอาจจะไม่ปลื้มนะครับถ้าหากผมพูดถึงเรื่องผีสางวิญญงวิญญาณอะไรพวกนี้นะครับในสถานที่ของท่านนะครับนะครับแต่วันนี้นะครับผมก็อยากนั่งอยู่ตรงนี้เงียบๆสักพักใหญ่ๆนะครับนะ เพิ่งเห็น ผมอะไรอยู่ตรง หัวบันไดเลย นะครับผม God Dragon นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับผมอาเฮียนะครับท่านเจ้าของนะครับสถานที่นะครับเจ้าของผืนดินนะครับบนโฉนดผืนนี้ด้วยหัวใจเลยนะครับผมเผื่อวันหนึ่งนะครับถ้าท่านอาเฮียนะครับได้ดูคลิปนี้หรือ คนในครอบครัวท่านได้ดูคลิปนี้นะครับผมอยากจะบอกว่านะครับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ทำให้คนที่รับชมนะครับโดยเฉพาะเยาวชนของชาตินะครับได้เอาชนะความกลัวนะครับกับสิ่งที่เรียกว่า ไคจูสุลุกุยนะครับผมผมก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยหัวใจเลยนะครับผมเฮ้ยอะไรแวบๆว่าพากูยิ่งคิดถึงไอ้สองอยู่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผม